ออกมาหน้างานมาซ่อมเสียงตามสายนะครับ มาเจอผลิตภัณฑ์แบรนด์คนไทยครับตุ๊กตายาง อะไรวะเนี่ยโอ้ย นี่นะครับ ออกมาหน้างานมาซ่อมเสียงตามสายนะครับ มาเจอผลิตภัณฑ์แบรนด์คนไทยครับตุ๊กตายาง อะไรวะเนี่ยโอ้ย นี่ครับตุ๊กตายางแบรนด์คนไทย ไทยคิดไทยทำไทยนำไปใช้ครับ โอ้ โอ้ยเหี้ยเข้าใจทำเว้ย อะไรวะเนี่ย นี่ โอ้ยร้ายคนร้ายมาก โอ้อะไรวะเนี่ย ออกมาหน้างานมาซ่อมเสียงตามสายนะครับ มาเจอผลิตภัณฑ์แบรนด์คนไทยครับตุ๊กตายาง อะไรวะเนี่ยโอ้ย นี่ครับตุ๊กตายางแบรนด์คนไทย ไทยคิดไทยทำไทยนำไปใช้ครับ โอ้ยเหี้ยเข้าใจทำเว้ย อะไรวะเนี่ย นี่ โอ้ยเหี้ยโหดร้ายโหดร้ายมาก โอ้อะไรวะเนี่ย